นี่ครับ สรุปป่านี่นะครับ ป่าเฮาเคยเอาครับผม โอเคครับผม ไปป่าใหม่ครับ โคกใหญ่ปะนี่ เบิ่งครับ อ๋อ เก็บเอาแม่ แม่ มาเก็บเอาแม่ สองดอกครับ บักใหญ่เลยครับนี่ เบิ่งอันนี้จนเหี่ยวถิ่มครับนี่
แม่นแต่เสียดาย
อันนั้นบักงามครับ ดอกใหญ่ครับ
โอ้ย
ใส่คำเมียครับ เบิ่งงู เบิ่งงูครับ คำเมียบ คำเมียบ ใส่ตาไว้ครับ ได้หักขาบักคำเมียบครับ เบิ่งอันนี้งามคักครับนี่ โอ้ย งามคักนี่ครับ ดอกใหญ่อยู่ดอกอยู่โคกนี่ครับ เบิ่งของเฮาก็ได้ครับนี่ แต่มันมามื้อเช้านี่เนาะ เคลียร์เบิ่งข้างหน้านี่ อยู่นี่แหละ มาเอากับเมีย เบิ่งครับ หาแข่งกันแล้วครับ นี่ครับ เฮ้ย นี่ตุ๊ก พอแล้วตุ๊ก โอ้ย บักงามเลยครับ พี่ครับ สองดอกครับ บักงามนะครับ โอ้ย เห็ดระโงกงามครับ อยู่นี่ เห็ดระโงกไงเนาะ อยู่นี่ นี่ล่ะหม่องมันเกิดคักๆ มาไต่มื้อนั้น เต็มตาเรียบร้อยครับผม มื้อนี้เฮาหาไปเรื่อยๆครับ โอ้ย มีแต่ไข่ใหญ่ๆแล้วอยู่นี่ นี่ล่ะ อยู่นี่ นี่ล่ะ หม่องอีตุกมันฮ้องแฮงๆ เดิกๆ อ้อมอยู่ต้นนี่ล่ะ แม่งพะนะว่า ตัวนี้ตกใจเนาะ มันเห็ดดอกสูงดอกใหญ่เด้ เบิ่งครับ เบิ่งในตาดูครับ
เต็มตา
เต็มตาเรียบร้อยครับผม เอาติดตามเรื่อยๆครับผม มีแต่ผู้ใดครับ โคกนี่บ่ผิดหวังอีหลีครับ ใส่ครับ อย่าฟ้าวครับ อย่าฟ้าว โอ้ย เห็ดบานเบิดครับ เบิ่งของแม่เต็มตา แต่มื้อเช้านี่มานี่ ฮู้อยู่ว่าสิเกิด มันเกิดแต่มื้อวานก็มีเลย ส่วนซุมมันเฒ่าๆ นั่นเกิดมื้อวานนั่น ซุมมันเหี่ยวลงนั่น เฮ้ เบิ่งครับ เบลพอแล้วครับ ไอ้เบล ฮู้ เฮ้ โอ้ย เสียดายเนาะแม่เนาะ แต่มื้อวานแหม เกิดเต็มป่าเลยนี่ เบิ่งครับ ข้าวแมบก็ได้ครับ หักขาไว้ก็มีครับ หาละอัน เสียดาย เสียดาย เสียดายเห็ดอยู่นี่ครับ นั่นล่ะ อยู่เดิ่นทางหน้าแม่ เห็ดเผิ้งเขา ระโงกก็มีเด้ โพนเก่าเฮาเลยครับนี่ บ่ผิดหวังอีหลีครับ เฮามายามใด นี่ครับ โพนเฮามาเคยมาเอา รอบหว่างหั้นเฮาก็มาเอาอยู่โพนนี่ครับ บ่ผิดหวังอีหลีครับ เห็นอีกบ่ตุก เมียบ่ทันเห็นจักอันครับ เกิดเบิดป่าอีหลีครับผม โคกขี้ดินทรายครับ นี่ก็เห็ดเผิ้งเขาเลยครับนี่ หม่องเห็ดเผิ้งเขา ว่าหั้นก็ได้อยู่หกเจ็ดแปดดอกอยู่ครับ ฝนรินก็เอาเลยครับ ฟ้าวเก็บเอาเขาก่อนครับ มาเบิ่งเห็ดเผิ้งเขาครับบัดนี้ ยังอ่ะ มันหกได้อยู่นั่น นี่ครับ เห็ดเผิ้งเขาเฮา เบิ่งครับ หมุนลงมาครับ นี่ละซื้อกินโลดครับ อย่ามาหาคือผมดอก ผมได้อยู่นี่ครับ ว่าหั้นจุ่มหนึ่ง บ่เห็น บัดนี้จับออกจับเข้าบัดนี้ ใช่ล่ะ นี่ครับ เห็ดเผิ้งเขาเฮาก็เคยได้อยู่นี่เป็นพืดเลยครับ อยู่นี่ แต่ว่าเฮาบ่เห็นนะครับบัดนี้ โอ้ เสียดายเห็ดครับ มื้อวานกับมื้อนี้ มื้อเช้านี่ เฮามาเบิ่ง โอ้ มีแต่ดอกงามๆเลยครับเด้อ เต็มตาครับ ตาน้อยครับ <coughs> โอเคครับ ติดตามต่อไปครับ เบิ่งครับ แม่ได้เห็ดระโงกเหลือง แต่ว่าเห็ดอันนี้เต็มตาแล้วของเราอะ จักดอกเหี่ยวๆ จักเอาไปหยังแม่นี่แหม
เอ้า อีหยัง
อีหยัง บักหนึ่งตื่นขี้กะกือแล้วครับบัดนี้ ตุกมาหาเบิ่งเห็ดระโงกเหลืองนี่ตุก ค่ำเนาะ ตายังย่างอยู่นั่นตั๊ว สองรอบแล้วว่าหั่น บ่ต้องเคลียร์ครับ เห็ดอยู่โคกนี้บ่ต้องเคลียร์
อันนี้ อันนี้แม่ดอกนี่ นี่อยู่ก่อนนี่
นะครับ
โอ้ นั่น เหลืองเอาให้
เอาไหมครับ เอา เห็นอีกแล้วครับ โอ้ เห็ดโงก เห็ดโงกเหลือง แต่ว่าอย่าลงไปในคลองนะครับ เหลืองอันใหญ่กว่าเห็ดระโงกอีก
มาแต่เหิง
โอเคครับ ติดตามต่อไปครับ พ้ออีกแล้วครับ ใส่กะต่าตัวใส่ตุก
นี่เด้กะต่า
ถือกลับไปกลับมาอยู่ เฒ่าเบิดแล้ว เห็นอีกแล้วครับ โงกเหลือง ข้าแหม่มันก็เคลียร์อยู่นี่ตัวมันหั่น นี่อยู่เทิงนี่มันเคยเกิด ฮะ ยังครับ เบิ่งครับ ข้ามแม่ครับ จะฟ้าวไหม โอ้ มีเอาสุกไปคือเก่าครับ มื้อแลงมึงมาไต่โลด มื้อแลง เฮ้ย โอ้ สองไข่เลยครับ เอา อันกี้มาครับ
สามไข่ครับ
สามไข่ครับ เฮ้ยครับ ไข่หนึ่ง
นี่ครับ
เอา เดี๋ยวครับ ชัดเจนครับ โอ้ กี่มาเลยครับ นี่อันหนึ่งครับ งามครับนี่ สี่ไข่ครับ มึงถือเบิ่งแบบ มื้อแลงมาอีกประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม อยู่นี่มันสิเกิดอีก จำไว้ว่านี่ละ แถวนี่ละ โคกใหญ่บ่ต้องไป โอ้ ข้าแม่มันนี่แต่ดอกไง เท่าเก่าครับ
กระเบื้องบัดนี้ มันก็สิบานขึ้นนี่ ซุมมันสิซ้ำ
สี่ไข่ครับ
สอง สามครับ
สามบ่ โอเคครับ เก็บเห็ดเคยได้เต็มตาเทียบ่บุครับนี่ ปีนี้มาเคยได้เต็มตาเทียบ่บุครับนี่ เทียเบิ่งครับ เทียเบิ่งไข่มันครับ หาไปแล้วครับอันนี้ จะโคก จะคนอยู่ไส จะกล้องอยู่ไสนะครับ นี่เคลียร์เบิ่งข้างไม้นี่ นี่มันสิเกิดไปสิ มึงเบิ่งฮอยอ้ายเคลียร์เป็นแปลนไปโลดนี่ ไปซ้ายนี่น่ะ โอ้ ตายครับ ตายเรียบร้อยแล้วครับนี่ ดอกไปใช้บุครับ เห็นหน้าขา เห็นหน้าขาอีหลีดิ ดอกบ่เห็นไหม
ผู้เดียวดอก
ถ้ามีนะครับ ผมกำลังสิออกไปหม่องใหม่ครับ เห็ดหลาย เห็ดหลาย ใส่อ้ายนี่ล่ะ เหยียบเอากัน เฮ้ย โอ้ นี่ครับ เอาเก็บเอา เก็บเอา มันสิมุ่นดอกกะต่าก็ได้ โอ้ บักงามเลยครับนี่ เก็บเอาอีกไหม เอาเคลียร์กันเดี๋ยวอ้ายไปเบิ่งทางพุ้นกัน เคลียร์ถ่ายเลยครับเด้อ มันสิมุ่นก่อนอ้ายว่า เฮ็ดค่อยๆเด้อ เอา เดี๋ยวอ้ายไปทางพุ้น เสียถ่ายอย่างนี้ครับ ผู้ละ โอ้ 2 โลบ่ต่ำครับมื้อนี้ ได้อีกแล้วครับ สองดอกบักใหญ่ครับ ย่างไปอยู่ แม่งนี่ คืองามแท้วะ กีบเอาครับ นี่ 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 กีบเอาแล้วครับ โอ้โห งามคักงามแน่ครับ นี่ครับ อันนึงครับ กำลังลีอยู่ในนั้น โอเคครับ งามครับผม แดง เห็ดเผิ้งเขามันคือนั่นครับแท้ เฒ่า <laughs> บ่เฒ่าแล้วมันแข็งอยู่ โอเคครับผม หาต่อไปครับ ออกมาพี่ ออกมา โคกนี้บ่เฮ็ดให้ผิดหวังครับ ว่าแต่ผู้ตาดี หาพ้อเบิด ผู้ตาบ่ดีกะบ่พ้อ ย่างมาครับ ออกมาแล้วผู้หนึ่งครับ มาเบิ่งดูครับ โอ้ ดอกงามก็มีอยู่ครับ ไข่ก็มี อันนี้มันเฒ่า ใกล้เฒ่าแล้ว มาครับ มาเบิ่งครับ มาชมครับ มาอีกแล้วครับ ป่องเดียวกันครับ แหม คำแมบนี่ ได้จังสีพวกนี้เนาะ มื้อเช้าเป็นจังสีเด้ คำแมบนี่ ซุ่มนี่ ซุ่มสีทองนี่ เอาออกมาบ่คือหมู่ครับ มาเบิ่งนี่ครับ สามตาดูครับนี่ มีตางามๆ เอาตั้งกูคำแมบ แหม มันก็ได้หลายแท้ครับมื้อนี้ คันมาผู้เดียวนี่บ่มีแนวใส่ครับนี่ ปื๊ด แม่คือได้งามแท้ เอา เก็บเอา อันนี้คืองามเด้ครับ โอ้ เห็ดระโงกอย่างงาม
เนี่ย
เก็บเอาแม่ ปื๊ด พุ้นน่ะ
พุ้นน่ะ พายเนาะนี่
เก็บเอาเถอะแม่ นี่นี่ เห็ดระโงกเหลืองวะ เอา เก็บแล้วครับ เอา เปิดงานอีกแล้ว แม่ตู้
เห็นบ่แม่ว่ามันบ่เป็น
มันเหลืองนี่
มันก็เป็นอันนี้ล่ะ
โอ้ งามอีหลีครับ สีนี่ครับ โอ้ บ่ได้ขาวะ เฮ้ย โอ้ ขาหัก เอา เฮ้ย แมบ เฮ้ย โอ้ พุ้นน่ะ หาแม่ทุก เจ้าบ่หาวะ อ๋อ มึงแมบทางนี้แมบทางหลายแมบพุ้นน่ะ แต่ว่ามันดอกน้อยๆ เองว่ามันเป็ดน้อยวะ เก็บเอา
เอาพี่เนาะพี่
เอา
พี่พุ้นน่ะ
เก็บเอาแม่ พุ้นน่ะ
โน่เอาแม่โน่นั่น เอาไอ้แม่สักตั้นบังลาเอานั่น
พุ้นน่ะ ทางพุ้นแมบ ทางพุ้นหกเจ็ดตัวพุ้นน่ะ
เออ
เอา
เอานี่
แม่มันดอกน้อย
เอาโลด
หมู่ใหญ่ตั๊ว
นั่นน่ะ พี้น่ะ ทางพี้แหม ทางหลังพี้แหม
เก็บเอาติล่ะ
ให้มันเก็บเอาซะก่อน
นั่นน่ะ
เฮ้ยล่ะเมีย พ้อบ่เมีย เออ เอาครับ หาไปครับ เรื่อยๆครับ
ก็บ่แม่นหม่องที่อันเฮาได้อยู่นี่
หาเห็ด หาเห็ด
ไปเหยียบวะ
อ้ายนี่แหละ โอเคครับ มีคนตามมาแล้วครับ น่าจะเป็นไอ้แจ็ค เบิ่งดู
เดี๋ยวเบิ่งอันนี้
คือหลายแท้ มีแต่เฒ่าๆแหม เก็บเอาแหม
ของคือบ่เห็นวะ
จัก คันสิบ่เห็นก็บ่เห็นเด้ เห็ดน่ะ เบิ่งดูครับ แม่เห็นมีแต่บักรุ่นเล่าพุ้นล่ะนี่ เต็มตาอีกแล้วครับ อ้ายย่างมานี่แหละว่าหั่น
โดย่างขึ้นไปดิ
ตาที่สอง
เห็ดไตเบี้ย
ตาที่สองครับ โอ้ย นั่น โอเคครับผม โอ้ ได้หลายครับ ได้หลายครับมื้อนี้ครับ คนบ่มาหาครับ
แล้วล่ะเอาทำไม โอ้ย เฒ่าแล้ว
เอาไปเฮ็ดอันนั้น
เก็บเอาไปเฮ็ดเสียมันนั่น แต่ว่าเห็ดเผิ้งเขาเฮาได้หลายครับ
แม่ มันบ่อันนี้ดอก ไอ้มือเหยียบ
เอาเลย
ไปเฮ็ดอันนั้น
โอเคครับ พุ้นน่ะ
ได้เห็ดเผิ้งเขา โอ้ คืองามแท้
โอ้ย แมบเอาเนาะ ลองมึงตัว
ก็เป็นหมู่เห็ดเผิ้งเขา แม่บ่เห็น แม่เห็นแต่ดอก
โอเคครับ มันค่ำแล้วครับ มื้อนี้เฮาสิออกจากโคกแล้วครับผม โอเคครับผม ติดตามตอนต่อไปครับ เห็ดเผิ้งเขาครับ อันนี้เฮ็ดเสียนำครับ โอเคครับ ออกมาจากโคกแล้วครับ มาสามคนสี่คนก็มารถ